สวัสดีค่ะ ชื่อน้องพลอยแพงนะคะ กายกรแสงสว่างวัฒนะ เลขที่ 5 วันนี้หนูจะมาทำน้ำมะนาวน้ำผึ้งกันนะคะ อย่างแรกใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนนะคะ
เทเลยลูก เอาน้ำมะนาวเทลงไปทั้งแก้วเลยค่ะ
จับได้ไหมอ่ะ พอแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งเข้าไป เทลงไปเลยค่ะ พอแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเทลงไปเลย พอแล้วนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ โอ้โห แล้วก็ตักน้ำแข็งใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้เพื่อให้แก้โควิดให้หายเร็วนะคะ อาการเจ็บคอด้วยนะคะ ป้องกันโควิดได้ทุกบ้านเลย จบทำหน้าแล้ว กันแล้วนะคะ ไปดื่มน้ำมะนาวกันเลยนะคะ